สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง Sherry Story นะคะ วันนี้เชอรี่ก็จะมาแต่งหน้าต้อนรับซัมเมอร์นะคะ แล้วก็จะมารีวิวรองพื้นศรีจันทร์ที่เพิ่งออกมาใหม่ได้ไม่นาน ก็คือรุ่นนี้เลยค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะก็เป็นรองพื้นศรีจันทร์ Skin Essential Foundation SPF 50+ PA 4+ ซึ่งคลิปนี้อยากจะบอกทุกคนว่า no spon นะคะ คือลี่ก็ไปได้ยินชื่อเสียงของน้องเขาว่าน้องเขาใช้ดีแล้วก็โด่งดังมาก อ่ะไม่รอช้าเราเลยหยิบมารีวิวให้ทุกคนดูนะคะ ตอนนี้เชอรี่ก็แต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเชอรี่จะอธิบายพวกคุณสมบัติใช้แล้วเป็นอะไรยังไงตอนแต่งหน้าให้ทุกคนฟังกันแล้วกันเนาะว่าน้องเขาอ่ะดีจริงหรือว่าจกตาค่ะทุกคน โอเคไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็ถูกใจกันด้วยนะ ตอนนี้นะคะก็คือแบบหน้าสดมากเลยทุกคนก็ทาครีมกันแดดเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็ทาครีมกันแดดของมิซูมินะคะ ต่อไปก็จะลงรองพื้น อันนี้ก็คือเป็นนางเอกในคลิปนี้เลยเนาะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาแต่งหน้าแล้วก็ทดลองใช้รองพื้นศรีจันทร์นะคะ ก็คือตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะเขาก็เป็นรองพื้นผสมสารกันแดดด้วยเนาะ แล้วก็มีตัวบำรุงใส่เข้าไปด้วยนะคะ น้องเขาก็เคลมมาอีกว่าเกลี่ยง่าย แล้วก็ปกปิดแบบธรรมชาติถึงปานกลางนะคะ ทุกคน แล้วช่วยปกป้องรังสี UV ด้วย และช่วยลดโอกาสการเกิดริ้วรอยด้วยนะคะ ทุกคน ก็คือครบในหลอดเดียวเลยนะคะ มีทั้ง บำรุงรองพื้นแล้วก็กันแดดด้วยนะคะ วันนี้ที่เราจะมาลองให้ทุกคนดูนะคะ ก็เป็นเบอร์ 120 นะคะสำหรับคนผิวขาวเหลือง จริงๆเขามีหลายเบอร์นะคะ แต่ลี่คิดว่าเบอร์ 102 ก็จะเหมาะกับคนผิวขาวเหลืองแบบลี่เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันก่อนเลยนะคะ เบอร์ 120 นะคะ ก็จะเหมาะกับคนผิวขาวเหลืองดูสิ คือมันเกลี่ยง่ายมากทุกคนตามที่เขาบอกเลย เดี๋ยวเชอรี่จะทาครึ่งนึงให้ทุกคนดูนะคะว่าน้องเขาปกปิดในระดับไหนแล้วก็กลบพวกรอยสิวพวกกระนี่ได้หรือเปล่านะคะ วันนี้ก็เลือกใช้รองพื้นของโจวีน่าของคุณแก้มกี้นะคะ คือจะบอกว่าใช้ดีมากๆ เชอรี่คิดว่ารองพื้นศรีจันทร์อะเวลาเขาทำออกมามีความรู้สึกว่าเนื้อรองพื้นเขาจะเป็นแบบว่าโทนเหลืองเลยนะคะทุกคน แต่ถ้าเกิดเป็นรองพื้นฝั่งเกาหลีอะไรเงี้ย เวลาทำออกมาเนื้อรองพื้นก็จะเป็นโทนชมพูนะคะ ด้านนี้นะคะก็คือด้านที่ทาแล้วทุกคน ก็คือว่าน้องเขาก็ปกปิดในระดับปานกลางนะคะ ก็สังเกตดูได้เลยก็ยังเห็นรอยกระแล้วก็รอยสิวของลี่นิดนึงนะ ก็ไม่ต้องซีเรียสเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ใช้คอนซีลเลอร์กลบเนาะ อันนี้คือด้านขวาคือด้านที่ทาแล้วนะคะ ส่วนด้านซ้ายยังไม่ได้ทาเลย ก็ประมาณนี้น้องเขาก็ได้งานผิวที่ดูสวยอยู่นะคะทุกคนแล้วก็เบอร์ 102 อ่ะดูสิก็คือ เนียนไปกับผิวเลยแล้วก็มีความรู้สึกว่าเกลี่ยง่ายรองพื้นของน้องเขานะคะก็จะเป็นน้ำน้ำไม่ได้แบบหนืดหรือว่าแบบ matte จนเกินไปก็ยังให้แบบว่าลุคที่มีความ glow อยู่นิดนึงไม่ได้ matte เกินไปเลยนะก็ถือว่าได้งานที่ผิวสวยเลยนะในราคาที่แบบไม่ได้แพงมากค่ะทุกคนเดี๋ยวจะมาลองทาทั่วหน้าเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวให้คะแนนน้องเขาก็แล้วกันเนาะเชอรี่ก็ให้4เต็ม5ดีกว่าเนาะเพราะว่าขอหักไป1คะแนนนะคะเพราะว่าเชอรี่เป็นคนที่ชอบใช้รองพื้นอะไรที่มันฉ่ำ glow แบบสาวเกาหลีซึ่งตัวเนี้ยพอทาแล้วมันก็ให้ความฉ่ำอยู่นะแต่ว่ามันไม่ได้ฉ่ำ glow วาวอะไรขนาดนั้นแล้วก็เชอรี่คิดว่าคนที่ผิวมันหรือว่าผิวแห้งก็ใช้ได้เลยนะคะในส่วนตัวเชอรี่เป็นคนผิวแห้งนะก็ใช้ได้ไม่ได้ matte จนเกินไปส่วนผิวมันก็คิดว่าใช้ได้นะคะเพราะว่ามันก็ไม่ได้เยิ้มจนเกินไปป้าเดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันดีกว่าเนาะวันนี้เราจะแต่งหน้าโทนแบบว่าสดใสสดใสนะคะต้อนรับ summer เลยค่ะทุกคนโอเคไปแต่งพร้อมกันเลยนะคะวันนี้เราก็จะบอกรายละเอียดทุกอย่างเลยนะคะว่าใช้เครื่องสำอางอะไรเบอร์อะไรนะคะต่อไปก็ทาคอนซีลเลอร์เนาะอย่างที่บอกว่ารองพื้นของน้องเขาไม่ได้ปกปิดแบบว่า full coverage เลยนะคะก็คือปกปิดในระดับปานกลางก็ควรใช้คอนซีลเลอร์ในการปกปิดพวกรอยสิวรอยกระนะคะทุกคนวันนี้ก็เลือกใช้คอนซีลเลอร์ของ The Same ค่ะ ทุกคนได้ยินเสียงไหมพอดีแบบว่าข้างๆตึกอะเขาซ่อมหรือว่าเขาปรับปรุงอะไรไม่รู้อะก็คือว่าไม่ได้อัด YouTube มาแบบ หลายวันแล้วอะเพราะว่ามันเสียงดังมากวันนี้ก็เงียบไปแล้วนะแต่ว่าก็มีเสียงอยู่นิดนึงนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือทาแป้งนะคะในส่วนตัวเชอรี่เป็นคนที่ไม่ชอบทาแป้งเพราะว่าเป็นคนผิวแห้งไม่ชอบอะไรให้มัน matte เกินไปนะคะแต่ถ้าเกิดใครหน้ามันก็เอาแป้งแบบเซ็ตๆหน่อยก็ดีเขียนคิ้วก็ใช้ของ Coslook นะคะอันนี้เบอร์อะไรเอ่ย เบอร์สีอะไรเนี่ยน้ำตาลเข้มนะคะทุกคนอันนี้ก็ใช้ดีแล้วก็มันเขียนง่ายมาก โอเคค่ะต่อไปก็ใช้อายแชโดว์ของ Holika Holika นะคะเบอร์ 01 จะเป็นโทนสีส้มเอาสีส้มอ่อนทาไปก่อนเนาะ ทุกคนอยากจะบอกว่ามันจะมีกล้องตัวหนึ่งอะที่ออกมาก็คือ Canon M50 Mark II คืออยากจะซื้อมากใครได้ดูคลิปนี้เคยลองใช้นะคะรบกวนมาตอบคอมเมนต์ทีนะคะว่ามันใช้ดีจริงไหมให้ skin tone ที่แบบดูสวยไหมแล้วก็ให้ภาพคมชัดไหมพอดีจะเอามาถ่ายวิดีโอคืออยากได้มากเห็นเขาบอกว่าไอ้กล้อง Canon M50 Mark II เนี่ยมันสามารถถ่ายเป็นแนวตั้งด้วยพอดีว่าเชอรี่จะไปทำคลิป TikTok ก็น่าสนอยู่นะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะใช้สีเข้มนะคะ ทาตรงหางตาได้เลย อันนี้คือแบบส้มมากอะตอนเนี้ย โอเคเดี๋ยวเราจะใช้สีส้มอ่อนทาตรงใต้ตาแล้วก็เดี๋ยวเราจะผสมสีน้ำตาลอ่อนๆเข้าไปนะคะเพื่อที่จะให้มันแบบไม่ส้มเกินไป แต่ว่ามันจะมีความแบบน้ำตาลส้มมานิดนึง เดี๋ยวเชอรี่จะใช้สีน้ำตาลอันนี้นะคะทาตรงหางตานิดนึงตรงแบบว่าใต้ตาเนาะ นิดเดียวเองนะ ให้มันเชื่อมต่อกันหรือว่าใครอยากจะทำเป็นอายไลเนอร์ก็สามารถแบบว่า ปัดขึ้นไปได้เลย ก็แล้วแต่ลูกตาคนนะคะ จะใช้อายไลเนอร์ของอีกิมนะคะเบอร์ 03 ค่ะทุกคนเป็นสีแบบน้ำตาลเข้มๆนะคะแต่ว่าเชอรี่ไม่กรีดเยอะนะคะจะกรีดบางๆก็พอ มาดัดขนตากันค่ะตอนแรกก็ตัดไปแล้วแหละมาดัดอีกรอบหนึ่ง อันนี้ใช้ของชูก็ใช้ดีเหมือนกันรู้สึกว่าเวลาดัดมันเข้ากับลูกตาดีต่อไปก็ปัดมัสคาร่าค่ะก็ใช้ของ Maybelline ก็ contour แล้วก็ shading นะคะก็เลือกใช้อันนี้เลย ต่อไป shading เลยค่ะ เวลา shading นะทุกคนให้ shading ตั้งแต่ตรงคิ้วอะลงมาข้างล่างเลย มันจะได้เชื่อมต่อหากัน ต่อไปแล้วก็ปัดแก้มอันนี้ก็เลือกใช้ของ 4u2 เบอร์ S77 นะคะ 4u2 เขาออกเก่งออกบ่อยนะทุกคนสีน้องเขาก็สวยอยู่นะทุกคนสามารถไปดูรีวิวหลายๆคนได้เลยนะคะมันส้มมากเลยอะคือ 4u2 อะเม็ดสีเขาจะชัดมากเลยนะทุกคน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใช้ฟองน้ำแทบๆกดไป ต่อไปนะคะก็ใช้ลิปนะคะวันนี้ก็เลือกใช้ของ p o l y p a l a นะคะเบอร์ 06 ไปหาซื้อตามกันได้เลยเพราะว่าสีน้องเขาสวยแล้วก็ติดทนมากๆถือว่าติดทนในระดับหนึ่งนะทุกคนคือสีเขาแบบว่ามันสวยแล้วก็เกลี่ยง่าย เอมลี่จะทาข้างในปากก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้มือ blend ออกมา เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเชอรี่ขอตัวไปทำผมอีกนิดนึงนะแล้วเรามาเจอกันค่ะ